รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะคะพี่เป็นเดทผ้าลินินผสมฝ้ายนะตัวนี้ ด้านหน้าจะเป็นงานปักลายดอกไม้แบบนี้เลยค่ะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะตัวนี้นะคะพี่งานนะเป็นคอปกแบบนี้ค่ะพี่แล้วก็กระดุมมุกตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดนะคะพี่สวยมากๆเลยแล้วก็งานปักสวยๆแบบนี้ลายสวยมากๆค่ะพี่ลินินผสมฝ้ายนะเนื้อผ้าไม่ยืดนะคะพี่ผ้าไม่มีซับในตัวนี้ผ้าดีมากๆค่ะพี่เป็นงานตัวแพงนะส่วนแขนนะคะพี่แขนยาวแบบนี้นะคะพี่จะใส่พับแขนสวยๆแบบนี้ได้เลยนะส่วนปลาย ชุดนะคะพี่ตรงนี้นะคะจะเป็นงานผ่าข้างแบบนี้นะมีกระเป๋าหลวงทั้งสองข้างนะคะพี่ทำให้นะเก๋ๆนะคะพี่มีกระเป๋าทั้งสองข้างค่ะส่วนด้านหลังนะคะพี่เป็นแบบนี้นะ เรียบๆนะคะพี่ตัวนี้ลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าไม่ยืดนะคะพี่ผ้าไม่มีซับในนะตัวนี้ส่วนด้านหน้านะคะ พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะพี่ความยาวชุดอยู่ที่สามสิบเก้านิ้วนะแขนยาวนะคะพี่ยี่สิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะคะพี่ตัวนี้นะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่ เป็น free size มีไซส์เดียวนะคะพี่ตัวนี้นะคะให้พี่พิเศษสองสี่เก้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่สองสี่เก้าผ้าดีค่ะพี่ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งนะคะพี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยนะคะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยจะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะพี่ตัวนี้สวยมากๆงานปักอย่างดีนะให้แค่สองสี่เก้าเท่านั้นสีขาวนะคะพี่สีต่อไปถ้าพี่รับตัวนี้นะ พี่ใส่พับแขนสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกสีเหลืองนะคะ สีต่อไปนะคะพี่ตัวนี้ถ้าพี่รับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ลายสวยมากๆเลยตัวนี้นะคะ สีต่อไปตัวนี้นะคะพี่ จะเรียกสี ปูนนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกสีปูนนะหรือว่าพี่จะเรียกสีชาก็ได้นะคะพี่ให้แค่สองสี่เก้าเท่านั้นเป็นผ้าลินินผสมฝ้ายนะตัวนี้ถ้ารับนะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีกลีบบัวนะตัวนี้จะเป็นกลีบบัวค่ะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะตัวนี้นะ สีต่อไปนะตัวนี้นะคะพี่จะเป็นเขียวอมฟ้านะคะพี่ตัวนี้ และสีต่อไปนะคะพี่ตัวนี้ค่ะพี่จะเป็นสีดำนะคะตัวนี้ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะลายสวยมากๆค่ะพี่และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นโอรสนะลินินผสมฝ้ายนะคะใส่พับแขนสวยๆได้เลยให้แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะรุ่นนี้เป็นชุดเดทนะคะพี่ผ้าลินินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆค่ะพี่ให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะถ้ารับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสี โอรสนะคะพี่เป็นโอรสตุ่นๆนะ ถ้ารับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะพี่หรือจะเรียกเขียวมิ้นก็ได้นะ ถ้ารับสีนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะตัวนี้นะพี่ดูลายสวยมากๆค่ะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะตัวนี้นะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกลีบบัวนะคะพี่จะปล่อยแขนแบบนี้ก็ได้หรือพับก็ได้นะสวยๆเลย สีต่อไปนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีปูนนะคะพี่หรือเรียกสีชาก็ได้นะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีแดงนะเป็นแดงเลือดหมูนะคะตัวนี้นะ สีต่อไปตัวนี้จะเป็นสีเหลืองค่ะพี่สวยมากๆนะตรงนี้เป็นงานปักหมดเลยนะคะพี่สองสี่เก้าเท่านั้นและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะตัวนี้จะเป็นสีขาวนะให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆค่ะพี่ตัวนี้ ใส่พับแขนได้เลยนะคะ